ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย และพระโยคาวจรทั้งหลาย วันนี้มาต่อกันเรื่องกสิณ10เป็นอันว่าการปฏิบัติในกสิณ10พูดกันมาโดยย่อ จะทำกสิณกองใดกองหนึ่งก็ตามให้ถือมาตรฐานที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสอนกับพระลูกชายในช่างทองเป็นสำคัญ อารมณ์ของกสิณนั้นฌานที่หนึ่ง ยังรู้คำภาวนา ในลักษณะของกสิณกองนั้น นั่นก็เห็นภาพของกสิณโดยทางใจมีเป็นประกายแพรวๆสามารถจะบังคับให้ภาพของกสิณนั้นเล็กก็ได้ใหญ่ก็ได้สูงก็ได้ต่ำก็ได้อยู่ข้างซ้ายก็ได้อยู่ข้างขวาก็ได้ ไปอยู่ข้างหลังก็ได้ให้คล่องตามนั้น แต่ฝึกกสิณกองไหนให้คล่องจริงๆในกองนั้นอย่ารีบอย่าร้อนให้มันได้จริงๆทำเหมือนกับที่แนะนำในการตักน้ำด้วยกระป๋องน้ำมานั่น จึงจะมีผล พอสมาธิจิตเข้าถึงฌานที่สองภาพกสิณจะใสจัด คำภาวนาจะหายไป จิตใจจะมีการตั้งมั่นมากขึ้นจับภาพกสิณทรงตัวได้ดีกว่า มีจิตสงบสงับดีกว่ามีความเอิบอิ่มในใจ พอถึงภาพที่สามภาพความอิ่มในใจหายไปมีจิตใจตั้งอารมณ์เครียดตึงเป๋งทรงตัวเป็นสมาธิมากขึ้น ร่างกายรู้สึกว่าเหมือนสภาวะอย่างใดอย่างหนึ่งมันมามัดเข้าไว้ให้มีการทรงตัว เหมือนกับหลักที่ปักแน่นๆหูได้ยินเสียงภายนอกน้อยๆ ใจทรงอารมณ์เฉพาะจิตจับในภาพกสิณไม่คลายตัวนานแสนนานจะทรงจิตได้แบบสบาย พอจิตเข้าถึงฌานสี่ปรากฏโดยเฉพาะอย่างยิ่งฌานที่สามหูจะได้ยินเสียงภายนอกแว่วๆไม่ได้เสียงดังก็แว่วนิดเดียว จิตจะไม่โยกโคลงจิตจะไม่หวั่นไหวไม่สอดส่ายไปสู่ในอารมณ์ใดๆทั้งหมด จิตจะทรงตัวมั่น พอถึงฌานที่สี่จิตจะวางอารมณ์ตัดภาระภายนอกทั้งหมดเป็นนั้นว่าตอนนี้จิตกับกายแยกกัน เห็นภาพกสิณมีสภาพแจ่มใส แต่ว่าประสาททั้งหมดของร่างกายจะกระทบกระทั่งอะไรใจไม่ยอมรับรู้ เป็นอันว่าจิตกับกายแยกกันเด็ดขาดทรงอารมณ์เป็นอุเบกขารมณ์กับเอกคตารมณ์ เอกคตารมณ์คือมีอารมณ์จับภาพกสิณเป็นอารมณ์เดียวนิ่ง อารมณ์สว่างไสว มีกำลังใจโพลงอุเบกขาทรงเฉยไม่รู้หนาวไม่รู้ร้อนไม่รู้ปวดไม่รู้เมื่อย ยุงจะกินลิ้นจะกัดไม่รู้หมด อย่างนี้เป็นอาการของฌานสี่ เมื่อทำกสิณกองใดกองหนึ่งได้ถึงฌานสี่แล้ว ต้องทรงกสิณกองนั้นให้ช่ำให้คล่อง นึกจะเข้าฌานสี่เมื่อไรก็เข้าได้เข้าฌานสามฌานสองฌานหนึ่งฌานหนึ่งฌานสองฌานสามฌานสี่ ให้เข้าให้มันคล่องตามจังหวะตามลำดับฌานแล้วถอยไปถอยมาถอยมาถอยไป หรือนึกว่าเข้าฌานหนึ่งแล้วอยากจะเข้าฌานสี่ถอนจากฌานหนึ่งไปเข้าฌานสี่ถอนจากฌานสี่มาเข้าฌานสองถอนจากฌานสองไปเข้าฌานสาม ทำอย่างนี้ก็ได้ให้มันคล่องสลับกันไปสลับกันมา ตอนนี้ ฟังแล้วรู้สึกเหนื่อยไหม เหนื่อยแน่สำหรับคนที่ไม่เอาจริง แต่คนที่ท่านมีอิทธิบาทสี่ท่านไม่เหนื่อยท่านสนุก เข้าฌานตามลำดับเข้ากสิณตามลำดับฌานหนึ่งสองสามสี่เข้าฌานถอยจากสี่สามสองหนึ่ง เข้าฌานสลับฌานหนึ่งแล้วก็สามสามแล้วก็สองสองแล้วก็สี่ เล่นอย่างนี้ให้เป็นปกติทั้งนั่งอยู่ทั้งยืนอยู่ทั้งเดินอยู่ทั้งนอนอยู่ นอนนอนหลับหลับตกใจตื่นขึ้นมาเลยจับฌานสี่ฌานสามฌานสองฌานหนึ่งได้ทันทีตามที่ต้องการ เดินไปเดินมามันแสนจะเหนื่อยไม่วิ่งก็ได้ ไม่ว่าแต่เดินวิ่งเล่นซะก็ยังได้ใจคนเห็นนะ ถ้าคนเห็นเขาจะหาว่าบ้า ก็ยังหาว่าเราเป็นคนบ้าทำอะไรให้มันเหนื่อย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 มาปั๊บจิตว่าฉันจะเข้าฌานสี่ละมันเข้าได้ทันที จะไม่ยอมเสียเวลาแม้แต่หนึ่งวินาทีเดียว อย่างนี้เรียกว่ามีความชำนาญในการเข้าฌาน ตามภาษาบาลีท่านเรียกว่านวสีไอ้นวสีนวเสืออย่าไปพูดกันเลย ภาษาที่ชาวบ้านไม่รู้เรื่องไม่ต้องพูดกันเนื่อมีความชำนาญมีการคล่องในการเข้าฌาน ในเมื่อการคล่องในการเข้าฌานกสิณกองใดกองหนึ่งคล่องดีแล้วเอาให้คล่อง เล่นให้ช่ำเล่นหลายๆวันถ้าครึ่งเดือนหรือหนึ่งเดือนก็ยิ่งดีตัวคล่องนี่ให้มันคล่องจริงๆทุกท่าทุกอิริยาบถ ตื่นนอนใหม่ๆคว้าจับตั้งใจไว้จะเข้ากสิณอะไรเข้าฌานอะไรได้ทันที นี่เมื่อคล่องแบบนี้แล้วก็หันจิตไปจับกสิณกองอื่น ก็เหมือนกันไม่มีอะไรเป็นแต่เพียงเปลี่ยนรูปเท่านั้นเปลี่ยนคำภาวนานิดหนึ่ง อย่างจะคลุกคลักจริงๆก็อยู่ในเกณฑ์3 วันแล้วก็ทรงฌานได้คล่องเหมือนกัน นี่เป็นอันว่าเสียเวลาจริงๆกสิณกองแรกกองเดียว ถ้าช่างมีความชำนาญพอกสิณทั้งหลายเหล่านั้นก็เอาละกองละ3 3 3 9 27เป็นอันว่าอีก27 วันเราก็ได้ครบ10 กอง หลังจากกองแรกเราได้แล้วลองกองแรกจะเสียเวลาเป็นเดือนก็เชิญเสียไป เมื่อมันได้กสิณทั้ง10 กองแล้วเข้าฌานจึงคล่อง เฉพาะกสิณตอนนี้ก็หัดมาเข้าฌาน ฌานที่1ของปฐวีกสิณฌานที่4ของอากาศกสิณฌานที่2ของวายโยกสิณฌานที่3ของเตโชกสิณ เข้าฌานตามลำดับฌานตามลำดับกสิณ และเข้าฌานสลับฌานสลับกสิณเล่นให้คล่อง นึกขึ้นมาเมื่อไรได้อย่างนั้นทันที ถ้าทำได้อย่างนี้ก็ชื่อว่าการฝึกกสิณจบ จบเริ่มการฝึกกสิณการทรงอภิญญาสมาบัติได้ผลแล้ว นี่การทรงอภิญญาสมาบัติได้ผลยังไง จะแนะนำเฉพาะกสิณสักกองใดกองหนึ่ง สมมติว่าเล่นปฐวีกสิณ ถ้าพูดถึงปฐวีกสิณน่าจะไปนึกถึงเรื่องในเรื่องหลวงพ่อปานเขานะจะไปนั่งหัวเราะแล้วก็จมน้ำตายไปตามๆกัน ปฐวีกสิณมีคุณค่าในการทำของอ่อนให้แข็ง เอาน้ำใส่แก้วเข้า อย่างอื่นก็ทำเหมือนกันอาจจะแนะนำไม่หมดทุกกอง ในการทำให้คล่องมันเป็นเรื่องของท่าน เอาน้ำใส่แก้วเข้าตั้งจิตอยู่ในอุปจารสมาธิ ขอให้ฐานน้ำในแก้วนี้จงแข็ง แล้วก็ทำจิตเข้าถึงฌานสี่ให้จิตทรงตัว ถอยหลังมาถึงอุปจารสมาธิอธิษฐานใหม่ว่าน้ำนี้จงแข็งเอาน้ำมือจิ้มลงไปในน้ำมันแข็งหรือไม่แข็ง ถ้ายังไม่แข็งก็ใช้ไม่ได้ อธิษฐานกันใหม่ทำกันแบบนี้จนคล่องถ้าไม่แข็งแล้วก็ทำให้มันแข็งให้มันชิน ต่อไปนึกปั๊บว่าน้ำนี้จงแข็งแข็งทันทีอย่างนี้ใช้ได้ให้คล่องตัวแบบนี้ นี่ส่วนกสิณกองอื่นก็เหมือนกันทำแบบนี้ให้มันชินให้มันคล่อง นี่เราจะใช้อภิญญาสมาบัติอยากจะดำดินก็ได้ อยากจะเดินน้ำก็ได้อยากจะเหาะก็ได้ อยากจะอธิษฐานให้ไฟลุกขึ้นมาโชนที่ไหนก็ได้ทำที่มืดให้เป็นแสงสว่างก็ได้ทำที่แสงสว่างให้เป็นที่มืดก็ได้ จะดำนิรมิตอะไรก็ได้หูก็เป็นทิพย์ตาก็เป็นทิพย์ เหาะเหินเดินอากาศก็ได้ได้ทุกอย่างตามที่เราต้องการ แต่ว่าอย่าไปเล่น แบบประเภทที่ เป็นเรื่องของชาวโลกเขานะ ทำให้คนนี้รักกันทำให้คนนี้แตกกันไอ้อย่างนี้ไม่ใช่กสิณของพระพุทธเจ้าแล้ว เป็นกสิณของพญายมตายแล้วก็ต้องโนนไปอยู่ในอเวจีมหานรก ใช้แต่สิ่งที่เป็นคุณ นี่เมื่อพูดกันถึงการเจริญกสิณเข้าฌานสี่จึงคล่องแบบนี้ แล้วเราก็สามารถจะทรงอภิญญาสมาบัติได้แบบไม่ยากนึกอะไรก็ได้มันนึกพับเดียวมันเป็นได้ทันที อย่างนี้อย่างที่พระโมคคัลลาท่านคิดว่าจะไปสวรรค์ท่านบอกประมาณลัดนิ้วมือเดียวอาตมาว่าช้าไป ในการลัดมือนี่มันต้องตั้งท่า นี่ถ้าเราเล่นกสิณได้ปัญญาสมาบัติแบบนี้มีหูทิพตาทิพถอดกายถอดจิตไปได้ไปเที่ยวที่ไหนก็ได้ ทำอะไรก็ได้ตามความประสงค์ นี่มาเถอะถามเรื่องความมุ่งหมายว่าเขาฝึกไว้ทำไม เขาฝึกกันเอาไว้เป็นคู่มือในความเป็นพระอรหันต์ กำลังใจเมื่อเข้มแข็งอย่างนี้แล้วก็ไม่ต้องพูดถึงนิวรณ์ และก็ไม่ต้องพูดถึงจริตเพราะว่ามันชนะหมดแล้ว ถ้าไม่ชนะนิวรณ์ไม่ชนะจริตก็ทรงฌานสมาบัติเป็นอภิญญาสมาบัติไม่ได้ แต่เรื่องยังอยู่ในฐานะอภิญญาสมาบัติฝ่ายโลกีเดี๋ยวมันก็เสื่อม ถ้าพระหนุ่มเห็นสาวน้อยกลอยใจหน้าตาละมุนละไมผิวสวยเสียงเพราะ ลีลาดีดีไม่ดีกสิณก็พัง ในเมื่อเราทำให้ปัญญาสมาบัติในขนาดนี้เราก็ต้องคุมไว้ไม่สลายตัว เวลาคุมไม่สลายตัวทำยังไงก็เข้าถึงฌานสี่กสิณกองใดกองหนึ่ง แล้วเราก็มาคุมอารมณ์เพื่อความเป็นพระโสดาบัน เลยไม่มีอะไรยาก ให้รู้จัก การเกิดการแก่การเจ็บการตายก็เอากสิณอภิญญาในปพิสูจน์ได้ทุกชาติทุกภพ ถอยหลังชาติของตนไปกี่แสนชาติก็ได้ก้าวหน้าไปก็ได้ของใครก็ได้ เมื่อได้ขนาดนี้แล้วคำสงสัยคำว่าสงสัยในคำสั่งและคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่มี ดูตัวอย่างที่คนละเมิดศีลไปดูมันเองในเมืองนรก ไปถามสัตว์นรกแต่ละพวกจะทราบชัดว่าเขาละเมิดศีลข้อไหน จึงลงนรกมีทุกขเวทนาแบบนี้ ไปถามเทวดาถามพรหมที่ท่านทรงศีลบริสุทธิ์ท่านก็บอกให้ เราเห็นโทษของการละเมิดศีลเห็นคุณของการทรงศีลเราก็มาทรงศีลให้บริสุทธิ์ นี่เราจะเป็นพระโสดาบัน แล้วก็การที่ถ้าจะถามกันไปทีว่าไอ้การทรงศีลบริสุทธิ์นี่ต้องฝึกใหม่ไหมมันก็ไม่มีอะไรนี่ เพราะว่าฌานโลกีถ้าศีลบกพร่องเมื่อไรฌานมันก็พังเมื่อนั้น ศีลดีเมื่อไรฌานก็โผล่ ที่มาทรงศีลบริสุทธิ์คุมศีลให้ดีศีลมันเคยคุมอยู่แล้วก็คุมอยู่แบบสบายๆเพราะว่าเรามี ที่บาทสี่ครบถ้วนมีกำลังใจครบถ้วนเป็นของไม่ยากแต่ความจริงๆแล้ว ท่านที่ได้อภิญญาสมาบัติ เขาไม่มามัวนั่งเล่น พระโสดาสกิทาคากันหรอก เพราะอะไรเพราะกำลังอ่อนไป อย่างอันดับต่ำที่สุดก็จับอนาคามีเลย ทุกอย่างก็มีครบอยู่แล้วเหลืออย่างเดียวพิจารณาว่าร่างกายของเรานี่มันเป็นเราเป็นของเราหรือเปล่า นี่มันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา ร่างกายคนนี่มันดีแล้วมันเลว มองปั๊บเดียวเห็นไส้ตับไตไส้ปอดหมดในร่างกายไม่มีอะไรเหลือ อยากจะดูจิตใจของคนที่เราอยากจะรักให้จิตใจของคนที่เราอยากจะรักมันก็เต็มไปด้วยความเลว เต็มไปด้วยความโลภโมโทสันหาจุดจบถึงก็ความปรารถนาไม่ได้ เป็นอันว่าไม่มีอะไรดี ไม่มีอะไรควร ตัดความรักได้ที่ได้แบบง่ายๆเรื่องความโกรธความพยาบาทเราก็ห้ำหั่นเสียแล้วด้วยกำลังของฌาน มันไม่มีแรงจะดิ้นก็ตัดเสียเลยทีเดียวว่าไอ้การโกรธการพยาบาทเพราะอาศัยตัวเองเป็นสำคัญร่างกายเป็นสำคัญ เราโกรธคนนะเราโกรธกาย เราถือตัวเราก็ถือกายและไม่ได้ถือใจ ไอ้กายที่เราคิดจะฆ่ายังไงยังไงมันก็ตาย ส่วนนายของมันคือใจที่เราไม่คิดจะฆ่าถ้าจะฆ่าใจของบุคคลอื่นก็เป็นการ ควรจะฆ่าใจของเราที่มันคบความชั่ว ฆ่าอารมณ์ความชั่วในใจของเราให้สิ้นไป อย่าไปสนใจกับวาทะของบุคคลอื่นที่พูดเสียดแทงไม่อย่าไปสนใจกับอาการของบุคคลอื่นที่เสียดแทงใจเรา เพราะอะไรเนี่ยเขาไม่ด่าใจเขาด่ากายกายของเราประเดี๋ยวมันก็พัง ใจเราไม่รับรู้กายมันถูกด่าก็ช่างมัน เป็นว่าเราขอตัดสภาวะความรักในเพศความโกรธ ความกระทบกระทั่งจิตที่ไม่ถูกใจเสียหมด เพราะสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ปรากฏว่ามันมีผลเป็นทุกข์ ถ้าเราสงสัย ก็ถอดอธิสมาในกายก็ได้ไม่ถอดก็ได้ไปมาเลยทั้งตัวก็ได้ไปถามพระท่านดู พระท่านอยู่ที่ไหนเราไปหาได้ยังไงก็ให้มันได้อภิญญาหกเสียก่อน ท่านได้อภิญญาที่ก่อนค่อยพูดกัน ท่านได้อภิญญาแล้วถ้ายังไปไม่ได้ก็มาคุยกันใหม่ ว่าทำไมถึงไปไม่ได้ท่านได้อภิญญาแล้วไปไม่ได้แล้วก็โกหกกันแน่ จับโกหกกันแน่แล้วถามว่าจะไปหาพระที่ไหนที่ไปมีอยู่ เราศึกษาตรงเฉพาะพระก็แล้วกันพระสอนมายังไงปฏิบัติแบบนั้น เราไม่ต้องเรียนเพื่อความเป็นพระโสดาไม่ต้องเรียนเพื่อความเป็นสกิทาคาไม่ต้องเรียนเพื่ออนาคาเขาเรียนเฉพาะพระอรหันต์กันเลย เพราะว่ากำลังของท่านที่ได้ปัญญาถ้าจะไปเทียบกับสุขวิปัสสโกมันไกลกันลิบลับ ไกลแบบเทียบกันไม่ได้ กำลังสูงกว่ากันมากเทียบกำลังกันคล้ายๆกำลังหมูกับกำลังช้าง สุขาวิปัสสโกกำลังเหมือนกำลังหมู ชละพิญโยก็มีกำลังเหมือนกำลังช้าง ในเมื่อมีกำลังเหมือนช้างแต่พาหนะ ของสิ่งภาระอันใดที่หมูแบกได้ช้างแบกไม่ได้ไม่มี เป็นอมาสิ่งที่หมูแบกไปได้โดยคล่องฉันใดช้างหยิบเขาแล้วมันก็ไม่รู้สึกหนักก็ไปได้คล่องกว่าหมู ข้อนี้มีประมาณฉันใดการตัดกามฉันทะก็ดี การตัดปฏิฆะก็ดี ความเมาในรูปฌานก็ดี ความเมาในรูปฌานก็ดี การเมาในมานะการถือตัวถือตนก็ดี สามารถจะแก้ด้วยญาณหรือฌานที่ได้มา อารมณ์ฟุ้งซ่านก็ดีหรือความโง่ที่ไม่เข้าใจในอริยสัจก็ดี สิ่งทั้งหลายเหล่านี้มีปัญญาแหลมคมและมีกำลังมากด้วยกำลังฌาน โดยเฉพาะอย่างยิ่งได้ศึกษากับพระอาจารย์ที่ไม่ใช่มนุษย์ มีไหม มีหรือไม่มีอาจารย์ที่ไม่ใช่มนุษย์ ถ้าถามท่านท่านอาจจะตอบว่าไม่รู้ถ้าถามอาตมาอาตมาก็ตอบว่ามี ถ้าถามว่ามีเวลานี้ท่านอยู่ที่ไหนก็ต้องตอบว่าไม่ยอมบอกให้ทราบ จะไปบอกกันทำไมที่อยากจะรู้ก็เชิญทำให้ได้ แล้วก็ไปให้ถึง ถ้าจะถามว่าคนพูดเคยทำได้เคยไปถึงไหมก็ตอบว่าไม่รู้เหมือนกัน นึกไม่ออกเวลาที่พูดนี่นึกไม่ออกเพราะไม่อยากจะนึก อย่ามาถามกันทำไม เป็นอันว่าที่พูดมานี่ก็ขอให้พูดให้ฟังว่าพูดตามหลักวิชาเท่านั้นไม่ใช่เอาตัวเข้ามาเทียบ จะมาถามว่าได้หรือเปล่าอาตมาก็ตอบว่าไม่รู้ ถามว่าไม่รู้ตอบได้ยังไงบอกก็ตอบก็พูดมาได้หรือว่าตอบก็ได้บอกตามหลักวิชา ตามตำรับตำราที่ได้เขียนไว้บ้าง ตามที่ครูบาอาจารย์ท่านหลายท่านแนะนำสั่งสอนบ้าง และก็ตามท่านที่อยู่เดินเดินอยู่ในประเทศไทย เผลอแผลบเดียวถึงพุทธคยา เผลอแผลบเดียวถึงทัศมาหาร เผลออีกนิดเดียวถึงสุวรรณวิหาร เผลอหน่อยเดียวไปลังกา นี่อย่างนี้ตัวเขามีอยู่ เป็นอันว่าท่านทั้งหลายเหล่านี้ท่านได้อภิญญาสมาบัติ เมื่อท่านได้อภิญญาสมาบัติก็ถามท่านท่านบอกไม่ฟังอย่างนี้ก็พูดให้กันฟัง แล้วผู้รับฟังจะเชื่อหรือไม่เชื่อถ้าบอกว่าเชื่อทันทีอาตมาก็ขอตำหนิ การที่บอกว่าเชื่อทันทีแบบนี้องค์สมเด็จพระจินสีถือว่าเป็นอธิโมกขศรัทธา เชื่อโดยการไม่ใช้ปัญญาพิจารณาและไม่ลองปฏิบัติตาม คนประเภทนี้ใช้ไม่ได้ ใช้ไม่ได้แล้วก็ไม่อยากจะคบ คบกันได้ยังไงพูดให้ฟังเดี๋ยวเดียวก็เชื่อเสียแล้ว ดีไม่ดีไปฟังคนอื่นเขาบอกว่าไอ้แบบนี้ใช้ไม่ได้แบบนั้นดีกว่าก็ไปเชื่อเขาอีก แล้วไปคบคนที่สามว่าไอ้สองแบบที่ฟังมันใช้ไม่ได้แบบนี้ดีกว่าก็เชื่อเขาอีก คนประเภทนี้พระไม่คบ ไม่ครบเพราะอะไรเพราะไม่ใช้ปัญญาเป็นเครื่องพิจารณาตามความเป็นจริง พระต้องการอย่างเดียวคือคนใช้ปัญญาและปฏิบัติตาม ก่อนที่จะปฏิบัติตามใช้ปัญญาพิจารณาเสียก่อน ว่าธรรมะที่พระพูดมานี่ควรหรือไม่ควรดีหรือไม่ดีจริงหรือไม่จริงสมเหตุสมผลไหม แต่พิจารณาด้วยปัญญาเห็นว่าสมเหตุสมผลเป็นการเป็นของควรเป็นของดีแล้วก็เชื่ออย่างนี้ใช้ได้ แต่ยังใช้ได้เล็กๆไม่ใช้ได้ใหญ่ถ้าใช้ได้ใหญ่จริงๆนี่เขาต้องปฏิบัติตามด้วย ต้องดูตัวอย่างพระสารีบุตรกับองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในครั้งหนึ่งมีพระพุทธเจ้าทรงประทับอยู่มีพระสงฆ์ไปชุมกันอยู่มาก ในเวลานั้นองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงพระธรรมเทศนา ซึ่งเป็นผลตัดความทุกข์ให้เข้าไปหาความสุข เมื่อพระองค์ทรงตรัสจบ ก็ถามพระสารีบุตรว่าสารีปุตตะดูก่อนสารีบุตร ถ้อยคำที่อาตมาพูดมานี้เธอเชื่อไหม พระสารีบุตรได้กล่าวทูลว่าข้าพระพุทธเจ้ายังไม่เชื่อพระพุทธเจ้าค่ะ ตอนนี้บรรดาพระทั้งหลายพากันมองหน้าพระสารีบุตร รวมความมาเริ่มเกลียดน้ำหน้าพระสารีบุตร ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะหาว่าพระสารีบุตรท่านนงตน ที่องค์สมเด็จพระทศพลทรงยกย่องว่าเป็นอัครสาวกเบื้องขวาเป็นผู้มากพุทธปัญญา แสดงท่าเบ่งอวดเก่งดีกว่าพระพุทธเจ้า องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงได้มีเมื่อทรงทราบ <coughs> วาระน้ำจิตของบรรดาพระสงฆ์ทั้งหลาย จึงได้กล่าวว่าเธอทั้งหลายจงจำคำของสารีบุตรไว้ พระองค์สมเด็จพระจอมไตรก็ตรัสว่าทำไมจึงไม่เชื่อพระสารีบุตรจึงได้ตอบว่า ข้าพระพุทธเจ้าจะต้องนำไปประพฤติปฏิบัติก่อน ถ้ามีผลจริงตามที่องค์สมเด็จพระชินวรทรงตรัสข้าพระพุทธเจ้าก็จะเชื่อ ถ้าไม่มีผลจริงข้าพระพุทธเจ้าก็ไม่เชื่อพระพุทธเจ้าค่ะ สมเด็จพระบรมศาสดาจึงได้มีพระพุทธฎีกาตรัสแก่บรรดาพระสงฆ์ทั้งหลาย ว่าเธอทั้งหลายจงเอาอย่างสารีบุตร เมื่อเราพูดอะไรไปแล้วจงอย่าเพิ่งเชื่อใช้ปัญญาพิจารณาเสียก่อนและไปปฏิบัติตาม ถ้ามีผลจริงตามนั้นแล้วจึงเชื่อนี่แหละบรรดาท่านทั้งหลาย การที่ท่านนั้นหลายพอรับฟังแล้วก็เชื่ออาตมาจึงบอกว่าไม่อยากคบ อยากจะคบคนประเภทเดียวฟังแล้วใช้ปัญญาคิด คิดอย่างเดียวยังพอลงมือทำด้วยทำอย่างจริงจังทำอย่างคนที่มีอิทธิบาทสี่ คือมีฉันทะความพอใจมีวิริยะความเพียรมีจิตตะเอาใจสดจดจ่ออยู่ มีวิมังสาใช้ปัญญาพิจารณาในเวลาปฏิบัติ ทำอย่างนี้องค์สมเด็จพระทรงสวัสดิ์ทรงชมเชยฉันใดอาตมาก็ชมท่านฉันนั้น สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาเสร็จแล้วขอบรรดาพโยคาวจรทั้งหลาย จงพากันตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มั่น ใช้ปัญญาพิจารณาพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระภควันหรือจะทรงฌานสมาบัติด้วยกำลังจิตของท่านกันได้ตามสมควรแก่เวลา และขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผลจงมีแด่บรรดาพุทธท่านพโยคาวจรทุกคนโดยทั่วหน้าสวัสดี